เรารักเป็นก็เพราะพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นได้รักเราก่อน ถ้าใครจะบอกว่าฉันรักพระเจ้า แต่ใจยังเกลียดชังต่อต้านพี่น้องของตน เขาก็เป็นคนพูดโกหก การตักเตือนกันด้วยความรัก เรารับคำเตือนมา ให้เราวินิจฉัยทุกคำตักเตือน และให้เราสำรวจจิตวิญญาณความคิดของเรา ว่าคำตักเตือนนั้นทำให้เราเติบโตจำเริญขึ้นอยู่ในทางของพระเจ้าหรือไม่ ถ้าทำให้เราหดหู่อยากเดินออกจากพระเจ้า นั่นไม่ใช่คำตักเตือนที่มาจากพระเจ้า เพราะคำตักเตือนที่มาจากพระเจ้าจะทำให้คนกลับใจ และกลับมาสู่ทางของพระเจ้า กลับไปหาพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า อาเมน ฮาเลลูยา เพราะคนที่ไม่รักพี่น้องของตนที่เห็นได้ด้วยตาแล้ว จะไม่สามารถรักพระเจ้า ที่เขาไม่เคยเห็นได้เลย ข้อบัญญัตินี้เราทุกคนก็ได้รับมาจากพระองค์ด้วยเหมือนกัน พระเจ้าของเราคือว่าคนที่รักพระเจ้าก็ควรจะรักพี่น้องของตนอย่างไม่เห็นแก่ตัว และมองหาแต่สิ่งดีๆที่ให้แก่เขาด้วย สรรเสริญพระเจ้าที่ใช้คนของพระองค์ไปประกาศข่าวประเสริฐ สรรเสริญพระเจ้าที่ใช้คนของพระองค์ไปฟื้นฟูจัดงานครูเสด สรรเสริญพระเจ้าที่ส่งคนของพระองค์ไปตามประเทศต่างๆ เพื่อประกาศเรื่องราวของพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าที่ส่งคนไปตักเตือนชำระคริสตจักรถ้อยคำของพระองค์ชำระคริสตจักรให้บริสุทธิ์ สรรเสริญพระเจ้าที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อเรารักพี่น้องและเราอยากถวายเกียรติแด่พระองค์ พี่น้องเรายินดีที่พระเจ้าใช้พี่น้องแต่ละคนเติบโตไปตามของประทาน เติบโตไปถึงน้ำพระทัยสูงสุดของพระองค์เรายินดี เราจะไม่แย่งเกียรติพี่น้อง เรายินดีและเราจะอธิษฐานเผื่อท่าน ให้ท่านไปตามการทรงนำและการทรงเรียก ด้วยหัวใจที่ไม่เห็นแก่ตัว ด้วยหัวใจที่ รักพระเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นความรัก อาเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าลูกขอบคุณถ้อยคำพระวจนะคำของพระองค์ที่เต็มไปด้วยความรัก ความรักของพระองค์ชุ่มฉ่ำ ความรักของพระองค์นั้น บริสุทธิ์ ความรักของพระองค์เราต้านทานไม่ได้ ความรักของพระองค์นั้น ถ้าเราจะพูดถึงเราไม่สามารถจบ การหนุนใจกันได้ในวันนี้ พระเจ้าลูกขอความรักของพระองค์อยู่กับพี่น้องทุกๆคน ไม่ว่าเขาจะทำอะไรจะไปที่ไหน หรือคนบางคนอาจจะเดินทางอยากจะไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ ขอส่งท่านไปถึงคริสตจักรที่ท่านจะไปนมัสการพระเจ้าอย่างปลอดภัย ขอท่านจะได้พบกับสันติสุขพระเจ้าในชีวิตของท่าน ขอที่ถ้อยคำของพระเจ้าจะพูดในวิญญาณของท่าน และท่านจะกลับใจ ท่านจะไม่รู้สึกว่าท่านต้องกลับใจด้วยกำลังของท่านเอง ท่านจะไม่รู้สึกหนัก หากท่านรู้สึกหนักกับพระวจนะคำของพระองค์ ท่านกลับใจ ให้พระคำของพระองค์ชำระท่านให้ท่านเป็นภาชนะที่ว่างเปล่า และท่านจะไม่หนักอีกต่อไปจงแบกแอกของท่านและติดตามเรามาพระเยซูกล่าวแบบนี้ขอพระชาโลมทุกๆคนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนที่สุขมีแด่ท่านทุกๆคนในนามเยซูอาเมน ขอบคุณพระเจ้า